ประเสริฐสุดกว่าคิดดีพูดดีทำดี อีกครั้งหนึ่งคิดดีพูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์ ประเสริฐสุดกว่าคิดดีพูดดีทำดี อ่าเดี๋ยวเข้ามา <laughs> อ่าลอดอุโมงค์กล้วยไม้ ไปชมทิวลิป ไปดูปริศนาธรรมกลางสนาม และพระอาจารย์ทำพรเก้าประการไว้เป็นซุ้มซุ้มดอกไม้นะเก้าซุ้มนะ ก้าวไปให้พบสุข แล้วได้ปฏิทินปีใหม่กันหรือยัง ยังเหรอไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่ได้เนี่ย นั่งมาวัดดันติอายุวันโนสุขังพลัง Happy New Year Merry Christmas เทิร์น
สาธุ
เอาทุกอย่างแล้วกัน
ซีดีอยู่ตอนนี้นะกำลังแจกปฏิทินอยู่นะ เจริญพรญาติโยมเลยนะ เชิญนั่งก่อนนะโยมนะใจเย็นเชิญนั่งก่อนนะ เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนใจเย็นยิ้มเข้าไว้นะ
อ้าวชุดต่อไปชุดต่อไปมาเลยลูก
สูดลมหายใจเข้าลึก
ไปสองห้าห้าแปดญาติโยมที่มาถึงไร่เชิญตะวัน หลังจากที่เราชมไร่เชิญตะวันนะโยมตอนนี้มีญาติโยมบางส่วนมาทำบุญที่หอ สัตยาธิฐานหลวงพ่อสิทธัตถะมยมุนีหรือหลวงพ่อสมปรารถนาเพื่อที่จะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานปีใหม่ขอพรปีใหม่ตั้งใจอยู่กับความดี ทุกสิ่งทุกอย่างนะโยมเรามาตั้งสัจจะอธิษฐานอยู่ตรงนี้ทางได้เชิญตะวันโดยท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่านววชิระเมธีฝากไว้เป็นของขวัญปีใหม่ให้โยมตั้งใจอยู่กับความดี